มาที่นี่เพื่อรักษาฝ้ากระแล้วก็ทำทรีทเมนต์หน้าใสอะค่ะ เพราะที่ผ่านมาใช้ครีมตลับตามท้องตลาด แล้วก็อินเทอร์เน็ต ยิ่งทำให้หน้ารู้สึกแย่ เวลาตากแดดก็หน้าแดงแล้วก็หน้าดำ เพราะเราต้องออกสังคมบ่อย พอออกไปมีฝ้ามีอะไรอายเพื่อนค่ะ ก็เลยมาที่เลเซอร์พรีเมียมคลินิกเพื่อรักษา เชื่อถือที่นี่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนเคยมารักษาทำทรีทเมนต์หน้าใสที่นี่ หน้าดีมาก แล้วก็ยิ่งมาเจอคุณหมอ ยิ่งมั่นใจว่าคุณหมอจะดูแลเราได้เป็นอย่างดี หลังจากที่ทำไปได้แค่ครั้งเดียว รู้สึกผิวหน้าขาวใสขึ้น รอยแดงลดลง ฝ้าจางลง รู้สึกดีใจมากค่ะ ไม่ผิดหวังเลยที่มารักษาที่เลเซอร์พรีเมียมคลินิกค่ะ